เราจะไปอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะจอดรถอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่ Khaoyai นะคะ
ข้าวได้
ก็อากาศตอนนี้ อย่างที่เห็นนะคะ
ก็ก็ก็ไปจะกดตกสักขา
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ Khaoyai อากาศตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบบ่ายสามนะคะ สามสิบเก้าองศาค่ะ แต่ว่าที่พักที่เราจะไปนี่ก็คือมีชื่อว่า Hatchu นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักที่นี่เขามีอยู่แค่ประมาณน่าจะจำไม่ผิดก็ประมาณสี่ห้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศที่พักจะเป็นยังไงนะคะ
พูดพูดพูดไปไปไปที่พัดใหม่เลย พูดใหม่เลย
พูดใหม่อะไร เดินตามพี่ไปลูก เดินเลี้ยวเลยค่ะ เลี้ยว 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 เลี้ยว
ห้องไหนอ่ะ ไม่ของห้อง
ห้องเบอร์หนึ่งใช่ไหมป๊ะ ตอนคืนเขาบอกจะเปิดไฟจะสวย ไปดูห้องพักกันไป ห้องเบอร์ไหนนะ เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ ไปโกโก้ เดินเข้าไปเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ นี่ข้างนอกเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ไปค่ะเชิญค่ะ เฮ้ย <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกนี่ แม่เปิดให้ อ่าถอดรองเท้าเปิดมา นี่โซนแรกนะคะ ตรงนี้ จะเป็นโซนมินิบาร์นะคะ ตรงนี้ มินิบาร์ก็จะมีฟรีแค่ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็น้ำอัดลม ไวน์ตรงโน้นไม่ฟรีนะคะ มี Wi-Fi แล้วก็ที่สำหรับสั่งอาหารนะคะ เดินเข้ามานี่เตียงเป็นไงคะ สวยมาก นี่ ห้องหอมมากเลยนะคะ ห้องนอน ประมาณนี้ นี่เตียง สวยไหมคะ แล้วก็ก็จะมีนี่ค่ะ เขียนต้อนรับไว้ให้ ตัดมาอีกมุมนึงตรงนี้ เตียงมองออกไปปุ๊บ ห้องรับแขกโซนนี้ก็มองไปวิวแบบสวยมาก ขวามือของเตียงนะคะ ตัดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำ แบบนี้นะคะ มีของใช้ให้ นี่แถมฟรีบาธบอมด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ โอ้โห นี่มีผ้า มีชุดให้เราได้เปลี่ยน มีผ้าถุง เสื้อหม้อห้อมนะคะ พร็อพนะคะในการถ่ายรูป อ่า ผ้าเช็ดตัว รองทงรองเท้า นี่นะคะ ห้องสุขภัณฑ์ ตัดมาฝั่งนี้บ้างนะคะ ห้องอาบน้ำ shower อันนี้อีกมุมหนึ่งที่แม่อยากมามากๆก็คืออันนี้นะคะ นี่ สุดยอดไปเลยอ่ะ สวยมาก นี่ อ่ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ แช่ตัวไป ดูวิวไปแบบนี้ อ่ะ spoil วิวข้างนอกให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูวิวข้างนอกกันว่ามันมีต่อไปอีกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน ไป ไปค่ะ โซนข้างนอก ตรงนี้ ออกมาปุ๊บ มี step นิดสักสอง step นะคะ ค่อยๆเดิน ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนี่ค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ เป็นไงคะ สวยอลัง ว้าว ไปไหนกันมาจ๊ะ ว้าว ที่พักนี้นะคะ นี่ พาน้องมา ไปดูมายังคะลูก
ใสมากลึกมากน่ากลัว
โอ้ย ต้องระวังนะคะ กลางคืนไม่ควรพาลูกเดินออกมา
หนูก็ไม่ควรลงไปนะ
เออ อ่ะ
ขึ้นมาหน่อย
นี่นะคะ จะถ่ายบรรยากาศให้ดูติดธรรมชาติแบบนี้เลย สวย สวยมาก คุ้มมาก คุ้มมากค่ะ อ่า ไปแล้วล่ะ ทุกคนดูวิวนะคะ อลังการมาก นี่ ตรงนี้ก็มีเตียง คือน้ำเป็นสี สีฟ้านะคะ น้ำตรงนี้ สุดๆไปเลยอะ ธรรมชาติสุดๆไปเลยอะ ขอเวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอไปเวลาไปซึมซับบรรยากาศก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ
โอ้
อาบเลยไหมคะ
น้ำอยู่ไหน
ต้องหมุนก่อนลูก หมุนก่อน
มันยังไงอ่ะ
หมุนดิ ไหนหมุนดิ
โอ้ย
ว้าย ต้องให้ผู้ใหญ่ทำหรือเปล่า เอ้า จะอาบเลยเหรอ
ลูก
อันนี้เป็น afternoon tea นะคะ เราให้เขามาเสิร์ฟตอนสี่โมงเย็นนะคะ ก็จะมีน้ำมะพร้าว แตงโม
ปลารอด้วย
นี่มีเค้กด้วย โอ้ มีเค้กสองชิ้น โยดา น่ากินนะคะ น่ากินไหมคะ
มีด้วย
ใช่ น้ำมะพร้าวด้วย กินน้ำมะพร้าวไหมคะ โอเค แอบถ่ายคุณป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊าทำอะไรคะ
ทำ กาวให้ดูสิ
วันนี้ที่เรามาเที่ยวที่ฮัตชูนี่เรามาเพราะว่าอะไรป๊าป๊า
ไอตัวนี้อ่ะ
ไอตัวนี้นะ มาเที่ยวเนื่องในวันเกิดน้องโยดาครบสามขวบนะคะ แล้วเราก็นี่สั่งลูกโป่งมา ทำเอง นี่ป๊าป๊าทำให้ทุกอย่างเลย ใช่ไหมคะ มันเกิดใครอะลูก มันเกิดใครคะ
อ่าตัวเอส
หรอ โอเค
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวดูกัน เสร็จแล้วออกมาเป็นไงนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to Yoda. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to Yoda. โอ
โอ้ยทีเดียวเลยเหร้อ
ย
ขอให้อะไรดี
ขอ ขอให้อะไร ขอให้หนูแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ ร้อนร้อนร้อน
<laughs> ร้อนเหรอลูก
ได้ได้ได้ค่ะ
ใครวันเกิดใครคะ
มันเกิดหนู
เออหนูชื่ออะไรนะ กี่ขวบแล้วนะเนี่ย กี่ขวบแล้วลูก
Y อะไร Y อะไร
สามขวบแล้วอ่า
Y O D
โอ้โห อร่อยไหมคะ เค้กอร่อยไหมคะ กินบลูเบอร์รี่หมดเลยหน้ามันอะ <laughs> นี่บรรยากาศข้างนอกตอนหกโมงเย็นนะคะ เริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง สวยไหมคะ นี่บรรยากาศดีมากๆ ไปไหนนะคะ ไปกินข้าวเย็นใช่ไหมคะ สั่งอะไรไว้ลูก ชาบู ใช่ ไปกินชาบูกัน ไป ชาบู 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 นี่นะคะ วันนี้มื้อเย็นเราจะไปกินชุดชาบูนะคะ ของที่ฮัตชูนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาเตรียมสถานที่ในการให้เรากินชาบูเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ไปไหนจ๊ะ ไปกินข้าว ไป ไปกินข้าวกัน สวยไหมเนี่ย ดูสิ พี่เขาเปิดไฟสวยไหมคะ ดูสิ ว้าว ไปเดินไปดูสิ ไปเดินไป เดินตรงไปเลยค่ะ นี่เดี๋ยวทางนี้ ดูข้างบนเนี่ยอยู่นะดูข้างบนเนี่ย สวยไหมข้างบนสวยไหมคะ เป็นวงกลมวงกลม ไปแล้ว ถึงแล้วที่กินข้าว ดู reception ตอนคืน ว้าวอยู่นะ สวยมาก เสร็จแล้ว นี่ อันหนึ่งลูกเบอร์หนึ่ง นี่อันที่หนึ่งค่ะนี้ค่ะ
แต่ของดาวไหม
ถอดค่ะ แค่กินข้าวต้องสวยขนาดนี้เหรอป๊าป๊า ฮะ แค่กินข้าวมื้อเที่ยงต้องสวยขนาดนี้เหรอที่ที่เรากินข้าวอ่ะ ชาบูมาแล้ว เขามีอะไรให้มั่งเนี่ยดูสิ มีอะไรบ้างคะลูก มีผักใช่ไหม มีไข่ใช่ไหมคะ อ่า ข้าวโพด น้ำซุป ก็มี มีหอยด้วย มีกุ้ง มีเนื้อสัตว์ ยอดไปเลย
ยังอย่าเพิ่งใส่เพิ่งใส่รอน้ำเดือดก่อน
อ่ะ
ใส่ไข่ด้วย
เก่งมาก ใส่แต่ข้างบน โอ้ย กินใหญ่เลย อร่อยไหมคะ กินใหญ่เลยนะ มาดูนะคะ มาเที่ยวนะคะ
สู้ๆไป
ลูกก็ต้องเลี้ยงบอลก็ต้องดู อ่าดูนะ <laughs> เวลาพักผ่อน เอ้ยโยดาหายไปไหนเนี่ย โยดาใจเย็น พี่กระบูแล้ว อันนี้เป็น Sweet Dream นะคะ นมอุ่นๆก่อนนอน เขามีให้เลือกเป็นนมจืดกับนมช็อกโกแลตใช่ไหมคะ กินไหมคะ โอเค ชอบไหม อาบน้ำแล้วใช่ไหม จะเตรียมนอนยังคะ จะนอนยังลูก นี่นะคะ Good Night Drink นะคะ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปวันพรุ่งนี้เช้าเลยละกันว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะมีอาหารเช้าอะไรมาเสิร์ฟให้เรากินนะคะ
พูด
Good night ยังคะ
ไป ค่ะ
โอเค เอาไหนคะ เลือกเลยลูก โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแม่ก่อน
ใครมีหนวด โยดาเดี๋ยวอ้วกปะลูก
อืม
ไปรับไปบ้วนปากกันไป
ปากมีหนวดด้วยเหรอ มีหนวดด้วยเหรอคะ
ไปบ้วนปากกัน
สวัสดีค่ะ นี่มื้อเช้าของเราของ ฮัตชูนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นข้าวต้ม นี่ไข่กระทะ ฝั่งนี้ก็จะมีผลไม้ มีหมูปิ้งด้วย มีครัวซองนะคะ สลัด โอเค มาเป็นขันโตกแบบนี้นะคะ มาดูการใส่ชุดจานของเขานะคะ นี่น่ารัก แบบนี้นะคะ มื้อเช้า มีคนหิวแล้วล่ะ เนี่ย เนี้ย หิวยังคะ หิวยังลูก
ยังคะ
หิวยังคะ หิวแล้ว ไปกินข้าวกันดีกว่า โอเค
กินอันนี้ยังไม่หมด
เออ ไปกินข้าวก่อนนะ
ไป
อุ๊ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ตามดูหน่อยอ่ะถ้าหนู
ใจใจเย็นเป็นเขาต้องทำได้
ทำอะไรคะ ไปเล่นน้ำเหรอคะ
งั้นมันต้องมาเสียเวลา
ไปห่วงด้วย ไปไหม เล่นน้ำไหมคะ เล่นน้ำไหมคะ ไป ขึ้นไป
เตรียมแล้วแม่จ๋า
จ๋า
แล้วมันเตรียมแล้ว
ไหน เปิดไว้ก่อนให้แม่ดูน้ำหน่อยสิ จะเต็มแล้วเหรอ
มันเตรียมแล้วไง
ยังยังเปิดก่อน
หืม เปิดก่อนค่ะ
ป้าบอกร้อง
อายาวเลยค่ะค่ะ
<laughs> เล่นดีดีเนี้ย นี่ของฝาก เดี๋ยวดา ขอบคุณค่ายัง เอ้า
มือเป็นไร
<laughs> ขอบคุณค่าสวยๆอ่ะ ไปพี่ให้แล้วนะคะ หยิบไป ไม่ใช่ดอกไม้ลูก สีเขียว สีเขียวใบตองอ่ะ เนี่ย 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 ที่มีดอกไม้อ่ะ รู้จักไหม